สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ IT GARK-GARK นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตั้งค่าป้องกันข้อมูลนะครับในกรณีที่เราไม่อยากให้ข้อมูลในส่วนใดส่วนหนึ่งของ Google Sheet เนี่ยโดนแก้ไขนะครับหรือว่าข้อมูลตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสูตรคำนวณ ซึ่งบางทีเนี่ยเวลาเราแชร์ให้คนอื่นใช้งานเนี่ย กลัวว่าเขาจะไปลบข้อมูลในส่วนนั้นออก แล้วก็บางทีอาจจะต้องมาคำนวณใหม่ ซึ่งมาพิมพ์สูตรใหม่อะไรเงี้ยซึ่งมันยุ่งยากนะครับ เราก็เลยจะทำการล็อกในส่วนตรงนั้นไว้เลยนะครับ ก็เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ วิธีการนะครับง่ายมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเลือกพื้นที่ที่เราจะทำการล็อกข้อมูลนะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างนะ ผมจะล็อกในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่เป็นสูตรนะครับ นี่ทั้งหมดเลยนะครับ มาปุ๊บก็คือคลุมแล้วก็กดคลิกนะครับ แล้วก็ลากนะครับ คลุมแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราไปที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปที่ป้องกัน sheet และช่วงนะครับ กดตรงนี้เลย หลังจากนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยจะให้เขียนคำอธิบายนะครับผมก็จะอาจจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ลงไปก็คือป้องกันการลืมหรือว่าเป็นการอธิบายให้เรารู้ว่าไอตัวที่เราป้องกันเนี่ยมันอยู่ในส่วนไหนนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยอ่ะสมมุติว่าผมพิมพ์ว่าเป็นส่วนท้ายนะครับ นี่ส่วนท้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยช่วงอ่ามันก็จะบอกว่าช่วงไหนไปถึงช่วงไหน แล้วก็จะมี sheet ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ sheet เนี่ยอันนี้ก็ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราเป็นช่วงดีกว่าเราเอาเฉพาะตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเรามากดที่ตั้งค่าสิทธิ์นะครับปึ๊บมาเลยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ให้เลือกอีกนะครับ ว่าจะทำการ ให้เราตั้งค่า ให้เราคนเดียวที่สามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้ หรือว่า จะกำหนดนะครับ ให้สิทธิ์นะครับ โดยให้คนอื่นด้วย อย่างเช่น ถ้าเรากดตรงนี้เนี่ยกำหนดเองเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราป้อนอีเมล คนที่สามารถแก้ไขในส่วนตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่มีคนอื่นแก้ไขด้วยนะ แต่อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตเป็นคุณเท่านั้นก่อนละกันนะครับ อ่าเป็นคุณเท่านั้นนะครับผมแล้วก็กด เสร็จสิ้นเลยปึ๊บนี่บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับพอเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะแจ้งตำแหน่งว่าเราล็อกในส่วนไหนนะครับ แล้วในกรณีที่ มีมากกว่าหนึ่งส่วนนะครับ อย่างเช่นอันอื่นอีกอันไหนอีกอ่ะสมมุติว่าตรงนี้นะครับ สัปดาห์ของผมด้านบนตรงนี้นะครับ ในช่วงตรงนี้นะ อ่ะผมก็ทำการล็อกเหมือนเดิมนะครับ คลุมแล้วก็ไปที่ข้อมูลเหมือนเดิมเลย แล้วก็ป้องกันนะครับเหมือนเดิม พิมพ์กันลืมเหมือนเดิมครับ อธิบายไปตรงนี้ก็จะเป็นสัปดาห์นะครับ อ่า พิมพ์ใส่อย่างนี้นะ แล้วก็ตั้งค่าเหมือนเดิม ก็คุณเท่านั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราแก้ได้คนเดียวเนาะ อ่ะทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาในส่วนตรงนี้เนี่ยสองอันเห็นไหมฮะเวลาเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยมันก็จะแจ้งว่าตำแหน่งที่เราล็อกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะนี่นะครับ ในกรณีที่เราจะเอาออกนะครับ ในกรณีที่เราจะเอาออก หรือว่าเราจะยกเลิกการกำหนดสิทธิ์แล้วนะครับ หรือว่ายกเลิกการแก้ไขแล้ว เราก็สมมติตรงนี้ผมปิดไปนะครับ มาที่เดิมเลยครับข้อมูลแล้วก็ป้องกัน sheet และช่วงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้เราคลิกเข้าไปในส่วนที่เราต้องการจะลบออกนะ กดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่ารูปถังขยะเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราจะลบออกเราก็แค่กดตรงรูปถังขยะนะ แล้วก็กดนำออกครับ หลังจากนั้นเนี่ยในส่วนอันนี้เนี่ยก็จะหายไปแล้วนะตัวตัวหนึ่งนะที่ผมลบออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ มีแค่นี้เองนะครับ วิธีการป้องกันข้อมูล sheet นะครับ ไม่ให้มีการแก้ไขนะครับ หรือบางทีเนี่ยเราก็อาจจะลืมนะครับ <laughs> บางทีเราเองอาจจะลืมหรือถ้าลืมป้องกันตัวเราเองเนี่ยมันก็จะต้องตั้งค่าในส่วนของการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ตั้งค่าในส่วนของการแจ้งเตือนนะ เวลาจะแก้ไขเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนเข้ามา ซึ่งมันก็อยู่ในส่วนของการตั้งค่าสิทธิ์นั่นแหละครับ ลองใช้ดูนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีอะไรมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ